ไม่แยกกันอ่ะทีนี้ ครอบครัว
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่โขงเจียมนะครับ ตลาดข้างทางโขงเจียมครับ มีอะไรขายบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ น้ำตกสร้อยสวรรค์ ทางไปน้ำตกสร้อยสวรรค์ ครับ ครับร้านแรกมีอะไรบ้าง โอ้เชิญแซ่บครับ ได้อย่างกินเนาะ นี่ครับ แอลมอนเมืองลาวครับแอลมอนอีสาน นี่เลยครับ หรือเขาเรียกบักกะบกครับบักกะบก โอ้สุดยอด ขายจังไหนครับนี่
50ห่อละ100ค่ะ
โอ้50อันนี้100ครับโอ้ยบ่แพงบ่แพง อ๋อเฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดไข่จ้า
เห็ดไข่ ผู้ใดเอามาวางไว้บ่จังตั้งชื่อให้เห็ดไข่
เฮ็ดโพดเฮ็ดไข่
เห็ดใคร โอ้เห็ดใครวะสั้น
เดี๋ยวเบิ่งค่ะแม่หมูบวกแม่หมูม่วงกันนี่
โอ้ อันนี้ไม่ยังนี่
แม่ไต่ก่อไฟค่ะ
โอ้ นี่ยังกินแน่นี่
มีขนมปิ้งมีไข่ปิ้ง
แนวปิ้งปิ้ง สุดยอด ไข่พร้อมบ่ โอ้ลูกชิ้นลูกชิ้นหนึ่ง
เลือกเบิ่งค่ะ
จะแซ่บขนาด
แม่หมูม่วงก็มี
โอ้เห็ดพุ่นอ่ะ
จ้า
โอ้เห็ดเพาะมันยังหลงเหลืออยู่ติ
ค่ะ
โอ้เห็ดเพาะออกไหม มันออกจากรอบครับเห็ด
ประมาณ2-3 รอบค่ะ
บักเค็งบักเค็ง
ค่ะมาเก้ง
โอ้ยบ่ได้กินโดนแล้วอันนี้นอหยังนี่
นอโจดค่ะ
นอโจด
กล่องละ20
อ๋อบักใหญ่หนึ่งตัวนี้
จ้า ตามกองหาซีฟู้ดได้ขนาดโทษที
บ่ได้หน่อยได้นี่ โอ้
ค่ะ
ถึกถึกถึกบ่แพงเลย
บ่แพงค่ะบ่แพง
สุดยอด
หน่อไม้ต้มก็มีนะคะถุงละ20
เอาไม้ต้มถุงละซาว โอ้ โอ้ไม้กวาดก็มี
ค่ะไม่กลัวก็มีค่ะ
ร้านไม้ โอ้ก่อยแห้งก็มีตัวนี่
จ้า
ก่อยขายยังไงครับนี่
ถุงละ50จ้า
เขาเอาไปเฮ็ดจังไดกินครับเอาไปแช่น้ำก่อนบ่
เอาไปแซ่เครื่องแซ่ข้าวเหนียวหน่อยจ้า
โอ้โอ้ปีกแมงทับ แมลงทับ อ๋อโถเอามาได้ใส่กระเดียกระดอดแท้อันนี้เลย
ในหมู่บ้านเท่านี้ละจ้า
บ่
จ้า
อ๋อโถ
กำลังเริ่มออกค่ะ
สีเขียวพระอินทร์นี่แหละครับสีเขียวพระอินทร์ ว่าธรรมดานี่ อ๋อบักจองก็มี
หมักจอ เกาลัดอีสานก็มี
บักจอง บักจองเขาห้องลูกสำรองครับเอาไปแช่น้ำเห็ดปนกินนะครับ
อันนี้คือเกาลัดอีสาน
เกาลัดอีสาน บักข้ออันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
มักข้อค่ะมักข้อ
บักกอ
อันนี้มักข้อ
ถุงเท่าไหร่ครับนี่
อันนั้น100ตอนนี้มักข้อ 20 บาท
โอ้บ่แพงเลยนี่ไปซื้อของอัน จีนของหยังคือว่าแพงแท้
นี่20 บาทมักข้อมีพริกเกลือให้พร้อม
บักข้อนี่ อ้าโถเป็นแต่แซ่บเว้ย อ๋อ ไก่ปิ้ง
ไข่ทรงเครื่อง3 ลูก 20
สามลูกสาว
จ้า
พักขนาด
หน่อไม้มัดละ20 บาท
โอ้ยนอโจดเนาะ โอ้ขัวนี่ นอโจดโอ้ยขี้ใต้ขี้กระบองตัวนี้ไม่ได้เห็นโดนเลยนี่มัดเท่าไหร่ครับนี่
มัดละ20จ้ะ
มัดละ20 บาท
ก้อยเห็ดก้อย
โอ้บักอึ ฟักทองเนาะภาษาไทย
กินอยู่บ่เห็ด
ฮะ
กินอยู่บ่เห็ด
กินมัดครับ
ฮะ
โอ้บักเค็งบักเค็งต้มแล้ว
ค่ะต้มแล้วค่ะ
เอาบ่เห็ดนะบัว
เอ้าผู้ใดนั่นไอ้ต้อมมานี่ เอ้าเดี๋ยวจากไหน
เอ้า ลำพู
มาจากไหนอีกเอ้า
เอ้ามาจากไหนนี่
บังเอิญอีกแล้ว
โอ้
โอ
โอ้
ยไปไหนเลย
ย ผมติไปผู้สมุยลำพูมาจากไหนนี่
ฮะ บ่ ผมมาหาปลาเลยนะปลาหาปลาเขาลาด้เลยเนี่ยเป็นยังไง
โอ บังเอิญ ไปทำกันปะ
ห่วย
ไป
ผมมาใจง่ายได้เลย เอาไปน้ำกันเนาะสนเนาะ
บ่ได้พ่อกันหลายปีเหรอโอ้ย
บ่ได้พ่อกันหลายปีสน เอาเดี๋ยว ไปดีบ่ละบาทนี่ฮะ
ไปครับต้องไปด้วยกันครับ
ไปเนาะไปเนาะเอาโอเคครับผม
ครับ ไม่มาครับนี่
ทริปบังเอิญอีกแล้วครับพี่น้องอุ้ยก็บ่แวะตลาดเนี่ยบ่ได้พ่อกันแท้ๆ
เรื่องบ่ได้ปลาที่หันน่ะ
ฮะ
ไม่บอกเรามาหาปลา
โอ้มาครบสุดเลยเนี่ย โอ้สิได้ปลาบ่ละบาทเนี่ย
หันว่าไปตกปลาบ่ได้ปลาบ่จะมาหาเห็ด
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งร้านอื่นก่อนครับจังน้อยเขาเจ้าเครียด เอาไปแล้วบ่หัน เอาไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวตามไป ตัดสินใจก่อนสิไปบ่ไป
แตงโมก็น่าไปกินหวานอยู่บ่แตงโมนี่ แตงโมตัวไหนบ้างครับเนี่ย
แตงโมถุงละ20 บาทกับถุงละ10 บาทค่ะ
อ๋อถ
หวานมา
หวานค่ะ
ือแท้
เอาถุงหวานๆมาถุงหนึ่ง
หาหน่วย
ธรรมศาสตร์เนาะ
20 บาท
แตงโมธรรมชาติ
บักโมปลา
ได้แล้วสิหวานเนาะวันนี้เนาะ
คุณน่ะ
แดงไหมบ่
แดงค่ะ
ใส่ถุงสามบาทเลย
น้ำผึ้งเอาบ่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งครับน้ำผึ้ง
ขาย100เนี่ย
โอ้ ดะโอ้ยเห็ดผึ้ง เห็ดใครใครเอาเห็ดมาแขวนไว้เนี่ย อ๋อโถ อาหารปลาของแท้เลยครับเนี่ย สุดยอดโอ้โถปีกพระอินทร์
ตัวก็มีค่ะ
อ๋อโถ
เรียกค่ะโตมัน
ตัวมันเอาไปเฮ็ดจังไดเนี่ยเอาเฮ็ดกินได้บ่
โตค่ะมันตายแล้วค่ะ
อ๋อโถ
ถ้ามันเป็นก็กินได้ค่ะ
อ๋อโถ มหาศาลเลย โอ้หลายเว้ยของ
ค่ะเรียกดูค่ะ
โอ้เผามัน
ปิ้งกล้วยปิ้งมันปิ้งไข่ค่ะ
ปิ้งมัน
เห็ดก็มีค่ะ
หัวลูกกระบอกกับมะกะโพดค่ะ
ถั่วบักกะบก
จ้า
โอ้หลายหลายของขายเนี่ย กล้วยปิ้งก็เป็นตาแซ่บ เอา เดี๋ยวแวะมาไหมครับ ไปครับ